สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ กับตัวละคร Chasca นะครับผม ก็จริงๆแล้วนี่ผมตรงๆตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดนะครับ คือผมมีเพชรน้อยแล้วกะว่าผมมาอยากได้ปู่ปู่จงผมยังไม่มีเลยอยากได้ตัวโล่หนาๆแล้วมันปรากฏว่ามันคืออะไรรู้ป่ะผมก็อยากแบบว่าอยากได้โอโรลอนนั่นแหละตัวสีดาวมาเก็บไว้ แล้วคือก่อนหน้านี้ ไหนวะ นี่ผมหลุด rate มาใช่ไหมโมนาปึ๊บ อ่ะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อ่ะผมมีโลสะสมอยู่แค่ยี่สิบเองนะ ผมเปิดหลังจากผมหลุด rate โมโมนามาเมื่อ patch ก่อนนวดหน้านู้นเลยนะ แล้วผมก็ เปิดไปทีละสิบสิบเนี่ย ดูวันที่ได้เลย เออผมก็เปิดไปปุ๊บเก็บไว้ยี่สิบแล้วก็มาเนี่ย วันเนี้ยผมกะว่าผมจะเปิดอยากได้นี่ใช่ไหมบาร์ผมอยากได้ผมอยากได้บาร์วาร่าอีกตัวหนึ่งเพื่อขึ้น ซี หก แล้วก็อยากได้โอโรลอนมาเก็บไว้แค่ตัวสีดาวนะ แม่งเสือกโชคดีออก Chasca มาเฉยเลย แต่ไม่ได้อยากได้อยากเก็บโลไว้เปิดปู่อะ เออแล้วในปู่กูจะได้ไหมเนี่ย เทพไฟอีกอะโอ้โห แม่ง อย่างซวยนะ วันนี้ผมก็เปิดไปเก็บ โลไว้อีกยี่สิบ สุดท้ายก็เลยต้องมาปั้นนะครับ เปิดได้แล้วก็ต้องปั้นหน่อย อืมก็เดี๋ยวจะ มารีวิวค่า stat ผมว่าไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ยังปั้นไม่เสร็จดี crit rate มีอยู่สี่สิบสี่นะครับ หลังจาก skill E ไป crit rate ผมจะขึ้นมาเป็นแปดสิบสี่ยังไม่ถึงร้อยนะครับผม ความแรง crit สองร้อยสิบสองฟื้นฟูพลังงานไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร อาวุธผมใช้เป็นอาวุธนี้นะครับผม Thunder Pulse เนี่ย ทัน Thundering Pulse ใช่ไหม อ่า โอเค Artifact ก็เซตนี่เลยนะครับ Obsidian Codex หา stack ดีๆไม่ได้สักที ฟาร์มมาตั้งนาน เอ้ย skill skill นี่ครับ skill ก็หกเจ็ดสองนะครับ กลุ่มดาว ซี ศูนย์ มาลอง test damage กันเลย ยังไม่ค่อยแรงมากนะครับ ดอกละหมื่นกว่าอยู่เลย เมื่อกี้ออกท่าน้ำแข็งสามหมื่น ค่อยชี้เลยนะ ส่วนเรื่องการสำรวจแมปครับ ดีเลย บิน ถ้ามาอยู่ ถ้ามาอยู่ในนัดแลนด์ก็จะบินได้นานกว่านะครับ เพราะมันจะใช้หลอดด้านล่างด้วย หลอดโฟจิตัน แต่ระหว่างทางมันจะมีนี่ให้เราเก็บด้วย ไหนวะ ผมไม่เห็นตรงนี้มันไม่มี มันจะลอยอยู่นะครับ อยู่กลางอากาศอะไรอย่างนี้เป็นกลมๆ พอเราเก็บปุ๊บหลอดโฟจิตันเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะไม่ลดชั่วคราวนะครับ เราก็บินพุ่งได้ยาวๆเลย ไหนมีตัวให้ลอง damage ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยเว้ย สองหมื่นกว่า ยัง ยังไม่ค่อยแรงมากนะครับผม ปั้นเสร็จ up skill หมดอะไรอย่างนี้น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ เห็นคนอื่นเล่นยิงอย่างแรง ทำไมผมเอามาปั้นเล่นยิงไม่ค่อยแรงเลยวะ damage ก็สองพันกว่าเนี่ย โอเคครับ ก็จบกันไปที่เท่านี้ก่อนนะครับผม Chasca ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปู่จงผมจะได้ไหมเนี่ย patch หน้า นะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม